ถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องของหมักของดองอะไรเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าดิฉันนี่ก็เป็นหนึ่งในเอกอุเหมือนกันเพราะว่ามีความคุ้นเคยแล้วก็ใกล้ชิดกับของดองเป็นอย่างดีเพราะว่าคนดูแลส่วนตัวดิฉันก็ดองฟอร์มาลีนอยู่ เรื่องของหมักของดองนี่มันไม่เคยหลุดออกไปจากเทรนด์เลยเนาะก่อนหน้านี้ที่ฮิตเป็นเทรนด์ก็คือเอ่อกุ้งดองน้ำปลาปูดองน้ำปลาอะไรอย่างนี้นะตอนนี้มันเป็นเทรนด์นะคะก็คือมีกุ้งดองแล้วก็แซลมอนดองซึ่งตอนนี้มีหลายๆอินฟลูเอนเซอร์นำมารีวิวกันแล้วก็แบบมีเกิดประเด็นเออเรียกว่าเป็นดราม่าเล็กๆว่าแบบดูคนนั้นรีวิวแล้วบอกอุ๊ยเทออกมามันล้นไปหมดเลยมันเต็มไปหมดเลยแต่พอซื้อกลับมากินบ้านแล้วอ้าวอีดอกครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้มาลองรีวิวกันดูว่าแซลมอนดองและกุ้งดองหลายๆเจ้าที่เราเตรียมมาวันนี้มีห้าเจ้าเนี่ยจะตรงปกหรือเปล่าและรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเริ่มจากเจ้าแรกเลยดีกว่าดองลองดู แซลมอนดองสองร้อยสี่สิบเก้าบาทได้แซลมอนสิบชิ้นในคลิปเขาโอ้ดูสิมาดูกันเลยชัดๆว่าใส่แซลมอนกี่ชิ้นนางก็นับใส่ให้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูซิได้สิบชิ้นตามที่นางบอกหรือเปล่า ก็บอกว่านางบอกว่าเก็บในช่องแช่แข็งก่อนรับประทานวางแช่น้ำอุณหภูมิปกตินะฮะให้น้ำแข็งละลายระหว่างทานให้ใช้ช้อนกลางนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบูดง่ายนะฮะโอเค นางก็แบบหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นอกดูซิชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยหนึ่งชิ้น เก้าชิ้นหายไปไหนชิ้นหนึ่งหายไปชิ้นหนึ่งดองลองดูอีดอกตกเลข รสชาติก็กลางๆนะอันนี้ก็เป็นสูตรเอ่อซีฟู้ดวาซาบินะฮะเพราะว่ามีทั้งวาซาบิแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยน้ำดองเมื่อสักครู่ทานไปก็จืดๆครับใส่น้ำจิ้มลงไป ใส่วาซาบิลงไป หายไปแล้วหนึ่งชิ้นเท่ากับเก้าชิ้นเก้าหารสองร้อยสี่สิบเก้าได้เท่าไหร่อ่ะเกือบสามสิบไหม
หรือไม่แน่มันอาจจะมีเก้าชิ้นก็ได้จังหวะสุดท้ายเขาแบบเขาไม่ได้คลี่ให้เราดูว่ามันแบบ
แล้วมึงจะพูดทำไมว่าสิบชิ้นนะแล้วนี่เก้าอ่ะถ้าเกิดนับเป็นชิ้นนั่นแสดงไม่ได้นับเป็นน้ำหนักอยู่แล้วไหมเพราะฉะนั้นกูก็ต้องได้สิบชิ้นสิ โน้ตเอาไว้เลยนะคะแต่ว่าขอชิมก่อน อร่อยเพลินๆแซลมอนมีความนุ่มนวลมีความหอมแซลมอนค่อยๆขึ้นมาน้ำจิ้มก็เป็นสูตรแบบเปรี้ยวหวานแล้วมีเผ็ดปลายๆลิ้นนะแล้วก็มีความซ่าๆของวาซาบินิดหน่อยต่อมาดีกว่าแซลมอนทะเลดองเจสุแซลมอนดองซอสญี่ปุ่นสองร้อยสามสิบสี่บาทหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นเจ็ดชิ้นแปดชิ้นเก้าชิ้นสิบชิ้นแต่เป็นชิ้นที่เล็กกว่าอันนั้นเกือบสามชิ้นอะแต่ว่าอันนี้ถูกกว่าสิบบาทก็แพง แต่ว่าอันนี้หอมนะ อันนี้มีรสชาติมากกว่าอันนี้มีความหวานมากกว่าไอของเจ้านี้เป็นแบบดองแบบจืดๆพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขา เปรี้ยวตูดขมิบเลยอะ ไม่ได้รู้สึกแบบถึงรสชาติอะไรรู้สึกแบบตูดขมิบขึ้นมาขอชิมแบบไม่จิ้ม หวานหวานจิ้มกับน้ำจิ้ม อืมเพราะว่านี่มันหวานแล้วไงน้ำจิ้มเขาเลยไม่มีความหวานแต่แบบเน้นเปรี้ยวพอกินด้วยกันแล้วก็หอมซีอิ๊วที่ปลายจมูกมีความงาๆด้วยก็อมหวานหวานอืมใช้ได้ต่อมาอองนีสายดองฮะกุ้งดองซอสเกาหลีสามร้อยห้าสิบหอมซีอิ๊ว หวานนิดๆไม่หวานมากแต่หอมกุ้งกรอบดึงดังมีกุ้งในนี้ประมาณเก้าชิ้นสิบชิ้นทั้งหมดนะฮะ กุ้งกรอบแต่นี่ควรกินน้ำจิ้มหน่อยเพราะว่ามันมีความเมือกอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ น้ำ <laughs> จิ้มก็แพ็กเกจก็ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีนะฮะแต่ไม่ชอบแกะอะไรอย่างงี้มากเลยอ่ะเพราะว่าชอบดีดสายตาเป็นคนซุ่มซ่ามอ่ะมาชิมซิน้ำจิ้มเป็นยังไง อืมน้ำจิ้มแซ่บมากกินกับกุ้งกุ้งตัวใสแดว ดึงดัง อร่อยนะเพลินๆเจ้าต่อมากุ้งดองลองดูอันนี้มาพร้อมหัวด้วยแล้วก็ใส่พริกมาเต็มที่นะฮะเพราะรู้ว่าคนไทยชอบกินหัวกุ้งนะแต่ถูกกว่าเจ้าเนี้ยร้อยหนึ่งประมาณสิบตัวนะฮะน้ำจิ้มก็เปิดง่ายกว่า น้ำจิ้มเจ้านี้หอมน้ำปลาขึ้นมาแต่ว่าอันนี้ก็ยังมีหางอยู่นะฮะก็กินหัวกินหางก็เด็ดด้วย ก็ลื่นๆกรอบๆกรุบๆหนึบๆมันมีความหอมหัวกุ้งอยู่นะฮะน้ำจิ้มก็ใช้ได้ต่อมา โคเรียดองกุ้งดองสองร้อยแปดสิบเก้าบาท ไม่ขายสักแปดร้อยไปเลยล่ะขายเท่าไหร่ก็ได้แล้วล่ะถ้าจะขายแบบสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยอย่างเงี้ยอะแต่ว่าดูแพ็กเกจดูแบบดูมีคุณภาพดูดีนะดูแบบอืมแบบ น้ำแร่ธรรมชาติ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นางดองด้วยน้ำแร่นะแล้วก็น้ำตาลซอสเกาหลียี่สิบสองเกลือดูผ่านการแบบพัชไรอะไรอย่างเงี้ยนะ อู้ น้ำดองกลมกล่อมนะใช้ได้เอ้ยมาลองทำกันดูสิเพราะว่าในคลิป YouTube เนี่ยเขาเทออกมาเลยนะเพราะว่าแบบล้นมันเยอะมากจริงๆนางบอกนางคุ้มมากไหนดูสิว้ายว้าย โอ้ยเยอะอยู่นะ
ก็เยอะอยู่
แต่ว่ากุ้งแบบไซส์เล็กเทียบกับออนนี่สายดองนะนี่นี่นี่ของโคเรียดอง ตัวเล็กกว่าแล้วก็ไม่ถอดหางให้นะตัวผอมกว่าเหมือนกุ้งหิวอ่ะ อืมอันนี้อร่อยกินแบบว่ากินเล่นเดี๋ยวไม่ต้องจิ้มอ๋อน้ำไม่มีน้ำจิ้มมาให้
ไม่มีมา
อ๋อเหรอเอออันนี้คือแบบ เออ ฉันก็รีวิวเข้าทางเขาไปเลยนะว่าเขาแบบอร่อยโดยต้องไม่มีน้ำจิ้มเลยเนาะไอ้อย่างเงี้ยเรากินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยขอน้ำจิ้มหน่อยเถอะมันมีหัวอะไรเงี้ยอันนี้มันแบบรู้สึกว่า มันจืดแล้วมันลื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันแบบมันไม่มีความคาวมันไม่มีความเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่กินแล้วเป็นเมือกเมือกรู้สึกแบบหยืยๆอยู่ในปากแบบอันนี้มันกินแล้วมันรู้สึกแบบกินได้กินได้เรื่อยๆอร่อยอ่ะสำหรับกุ้งดิฉันก็ให้โคเรียดองนะฮะ แซลมอนดองลองดูอ่ะประมาณเนี้ยกูก็รีวิวอะไรกว่านี้ไม่ได้แล้วอันอื่นไม่ใช่ไม่อร่อยนะอันอื่นก็อร่อยก็แล้วแต่ชอบแล้วกันแต่ชอบอันนี้ recommend นะฮะพอแล้ว